ใส่ให้งานประธานเพิ่นมื้อนี้ <laughs> โตค่ำๆพี่น้องมายามใดก็ได้ มารอบใดก็จนค่ำจนมืด เลย1 2 3 4 5 ล้านอ่ะพอ ได้ นับเบิ่งเด้อ <coughs> บ่นับบ่โอเคเนาะ
ขอขอบมกขอบใจเนาะมือลูก
อ่ะ ได้
ขอขอบมกขอบใจเด้อ พ่อใหญ่ใจดีที่มีเมตตา ที่ผักเงินผักคำมาสร้างเฮือนของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้ร่ำรวยเมื่อนาขอให้ได้ช่วยชูผู้ชูคนที่ทุกข์ยากปากหมอง
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณ คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอขอบมกขอบใจสบายดี
โดยสาธุอ่ะเดี๋ยวขออันถ่ายรูป พี่น้องเอ้ยมาฮอดพี่ก็ค่อยค่ำลงแรงอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาหาทางน้องเบิ้ลนะกับแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตามที่บ่เตียง บอกเพิ่นไว้มื้อนั้นว่า <coughs> ถ้าเพิ่น ขึ้นโค้งขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วใส่หลังคงลำคาเรียบร้อยให้โทรบอกเนาะบ่เตียงสิเอาเงินมามอบให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่น ให้แม่น้องเบิ้ลไปมอบให้พ่อเราแล้วก็ให้ช่างเพิ่นนั่นแหละว่าง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ บ่เตียงซื้อวงกบมาพร้อมพี่น้องเอ้ย5ปอง เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า10บาน10ปองเนาะ5วงพี่น้องเอ้ย มาให้เรากับเงิน5 ล้านกีบสิมามอบมื้อนี้ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่หรือบ่พี่น้องเอ้ยว่าโทรบอกทางน้องหมู่แล้วแหละเพิ่นอยู่บ้านเดียวกันว่าให้บอกแม่น้องเบิ้ลให้แน่ว่าซั่นให้เพิ่นอยู่เรือนแน่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็ว่าบอกให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิ อยู่หรือบ่มาก็สิเงียบๆค่อยค่ำลงแลง คือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ทิโตพี่น้องเอ้ย สั่งใดแหละบ่ตูน เงียบเหงาแท้ ประธานป้อง Channel สบายดีเด้อมานำกัน สบายดีผู้ รอปลอออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ยาช่วยเขาแล้วขึ้นนะ
ฮะ
ยาช่วยเขา
ใช่อีหล่าได้สนะ
ลงไป บ้านนั้นลงได้
โอ้
เอ๊ะนั่นเด้แม่น้องโมบอกไง
<coughs> พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วนี่เนาะปอ โต
แต่เพิ่นว่านี่ยังไม่อันนี้เด้อเพิ่นว่าเฮ็ด
เป็น ไม่เชื้อรานี้ โดยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเข้าไป หาเอ้ยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยทางอันนั้นถ้าพ่อเพิ่นกลับแล้วบ่เอ้ย
อันนั้นออกไปนาหมดแล้ว ไปเบิ่งควายสองโตนั่นแหละวันบ่มีผู้นั่นดิ
โดยพี่น้องเอ้ย ลมแท้นี่เนาะบัดเว้นนี่บ่คือว่าบ่ได้ลมบ่ได้หยัง เอา น้องเบิ้ลท่านได้ขึ้นมาติสบายดีอีกรอบด้วยเด้อ อันลมเข้านี่เด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาต
ทางขึ้นมา ลง
ลมเข้าไมค์นะพี่น้องเอ้ยมันจะเสียงดังโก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  บ่เป็นหยังดอก <coughs> เพิ่นเฮ็ดอันมุงแล้ว มื้อใดนี่เอ้ย
เพิ่นแล้วมา3 มื้อแล้ว
อ๋อไวอยู่เด้อพี่น้องเนาะบ่เตียงก็บ่มีโอกาสเข้ามายังแต่ไม้เซล่านี่แหละเพิ่นทันได้ใช้ แอมบัดนี้โอ้ไปอีกขั้นตอนหนึงแล้วพี่น้องเนาะ เอาค่อยเป็นค่อยไปดีใจนำบ่เตียงก็ได้ พี่น้องเอ้ยสิ <coughs> ได้เฮือนอยู่ แล้วบ่หนาวบ่ลมแล้วบัดนี้นี่เนาะ
เลย
ลมพัด ตาพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ แอมเข้าพุ่นน่ะเทิงๆพุ่นพี่น้อง
ทางเทิงก็สิลงอีกแล้วถอนมันได้มันหลุดก็เจ้าเอาลวดมัดซื่อๆ
เอาอดเอาอีกจักหน่อยเอ้ยเดี๋ยวก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
เลย
<coughs> อย่างน้อยก็พอได้เอาวงกบมาตั้งนี่พี่น้องเอ้ยวงกบมาตั้งแล้วก็ เอาอันน่ะ บล็อกแอมไว้นี่ก็พออยู่ได้ทำนั้นก็เนาะอย่างว่าบ่แล้วบ่ทั่วก็พี่น้องเอ้ย พออยู่ได้ลบได้ลบพ้น ก็ตามงบเฮามีก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
ได้งบส่ำใดก็ได้ส่ำนั้น <coughs> แต่ก็ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หวังว่าสิมีผู้ใหญ่เมตตาช่วยเหลือทาง เอื้อยแล้ว โตพี่น้องเอ้ยพอดีงาม เกินนี่อึ้งตึงพี่น้องเอ้ย โผ เนาะอีหล่ามาแล้วพี่น้องเอ้ย แฟดแฟดแฟดมาแล้วโผ
ที่ มาลงมา
ลงไปนอนนำไม่เท่าติ
ลงเลย บ่อันนั้นบ่ได้ไปแล้ว ขึ้นมานอนนำแม่
โดย
ได้ถุงแล้วน่ะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปย่างพวกลูก
นี่แหละ วงกบ พี่น้องเอ้ยซื้อมาให้เรา5 วง
น้อย
10 ปองพี่น้องเนาะ <coughs> เนาะพี่น้องเอ้ย
นี่เยอะเลย
งามมีแต่ไม้งามๆพี่น้องเนาะไม้แคน งามๆเลย
ถุงกี่เบ้
สบายดีนะ
สบายดีลูก
<laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้งามเนาะเฮือนไผงามแท้นี่ ฮะ
เป็นน้องเบิ้ลนะลูก
ย ยังอายอยู่มาเท่าไรเทื่ออะไรก็ได้ ว่าพี่น้องเอ้ย
ให้เบิ่ง
ไปโรงเรียน ครูให้ออกห้องเพลงสิกล้าห้องอยู่บ่ ฮะ
ค่ะแม่ลูก
กล้าบ่ห้องเพลงอยู่บ่ล่ะ หึ
เจ้าบ่เตียงนะ
แน่ ผู้มีแต่หมู่หน้าหมู่ตา แห่งนักไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย แทนที่มาเรื่อยสิลืมกัน
ให้ มาทางพี่ลูกเลยทางพี่
เฮ้ยบ่ได้แล้วแบบนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาแรกๆยังว่าแจ๊ะเจแจ๊ะเจแจ๊ะจาอยู่ วันนี้เฮงเต็กไปเรื่อยๆบาน อ้าวเป็นไปแล้วน้องเบิ้ล <coughs> ว่าอันวงกบเอาไว้ใช้ไว้นี่ด้วยเนาะ
โดยวันนี้
ว่าเรานอนนี่ประจำอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
หามมาพี่ ได้บ่เอารถมาพี่บ่ เสานี่ก็ห้อมอีกเนาะหามมันนี่แหละได้อยู่แล้วเอาลงว่านี่แหละเนาะ <coughs> คำไว้ไว้พี่น้องเอ้ย
ได้พวกช่างมาเลย เลย
นี่บ่สร้าง <coughs> จะคนเห็ดนำกัน
สาม ลูกหลานเพิ่นเด้
โดยพี่น้องเอ้ย ลูกหลานถ้าพ่อ
เลย
ก็เป็นหยังกับเจ้า
พี่น้องทางพ่อ
พี่น้องทั้งพ่อ
เลย เอิ้นแม่กับเจ้าก็เอิ้นป้า
ป้า
เลย
ก็เป็นลูกของป้า
เลย
ก็เป็นอ้ายของเจ้าก็คือว่า
เลยญาติพี่น้องเดียวมัดเหตุนำเพิ่น
ประมาณ ประมาณนั้นพี่น้องเอ้ย
เลย
ก็สมว่าพี่น้องนั่นแหละเนาะเจ้าก็เฮ็ดให้น้องสาวคำสิว่าแล้วก็ลูกพี่ลูกน้อง
แม่น เลยน้องสาวลูกพี่ลูกน้อง
ไปมาเด้อสร้างเด้อ เอ้าพี่น้องเอ้ย
แข่งพี่น้องกัน
นะขอเบิ่งหน้าสร้างในมายังบ่เห็นจักเทื่ออยู่
หาหมู่มาก่อนว่าซะ
ถ้าหมู่มา เอามันก็บ่เห็นแล้วมันก็มืดก่อนแล้ว สบายดีเด้อ โดยพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โจ้ <coughs> ไปอีหล่ะขึ้นเทิงเฮือนแหละไปจ้าพี่น้องเอ้ยมันค่ำมันมืด พี่จะสิคนวงกบนี่ลงก่อนมาอันน่ะหาไอ้เอ้ย คนวงกบลงไว้ให้อันน่ะ
แล้วลงมาไปเด้อลูกเสือแขนยาวบ่
เอื้อยเพิ่นนี่เนาะ มาพี่น้องเอ้ยมาเอาลงพี่ก็ได้ ลงป้าไว้หม่องใดก็ได้พี่น้องเอ้ยซื้อมา ไว้ให้เรา งบก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยบาดนี้เบิดแต่ หาวงนี่กับเงินสิมอบให้เราดิ5 ล้านก็เบิดพี่น้องเอ้ยงบทางบ่เตีย แต่มีทางอื่นมาเพิ่มเติมก็จังว่ากันบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ใส่ให้งานประธานก่อนมัน ตัวค่ำๆพี่น้องมายามใดก็ได้ มารอบใดก็จนค่ำจนมืด นี่ มีแต่ไม้งามๆ ไม้แคนอย่างดีพี่น้องเนาะ โอ้ยจึงดึงตะเว้นขึ้นได้เด้ มันก็ตกไวแท้
ไป
เนาะ
เรางงจะ
ก็พี่น้องเลยเนาะ อ๋อ โอ้ สร้างบ่นั่นกะ
เอ้ยพอ
ฮะ
พอ
พ่อกับ
เรา
หลานบ่สบายดีเด้อพ่อ
โล
สบายดี
หากะเห็นหน้า
ลูกไปนำเอาอ่ะ
บ่พี่น้องเอ้ย มาก็พอดีเบิดเลยวงกบก็ได้
เตรียมที่มาว่ะ นี่ไปนำหมู่มาไปนำมาเลยว่ะ
บ่อยู่นาบ่ไปนอนนาบ่
นอนนา ไว้บ่ได้ปล่อย
บ่
อืม
มันได้ลูกบ่ปล่อยอ่ะ
ลายโตอีหลี
นี่แหละปล่อย
โห
ไว้ลูกคุณนกลูก
พี่น้องเอ้ย
อยู่ไทยนก
เงินแสนได้หั่นกันเนาะ 4-5 ตัวนี่ก็เป็นเกือบแสนแล้วเดี๋ยวนี้
ไปแล้วบ่ได้รู้
ตัวใหญ่สุดก็จักเท่าไหร่บุเดี๋ยวนี้เนาะ
มานั่งอยู่แต่ลูกเห็นมา ให้พนังคนละทาง
แม่นอน 5 6บ่ฮอดดอก
คือว่าเชื่อเห็นยาวอีก
30,000ฮอดบ่
โฮมใช่แน่โฮมใช่แน่
บ่ค่อยแม่
20,000ปลายเนาะสำนอนโคโลนะ
เออละมาผูกไฟไม้
20,000 ปลายบ่
กว่าดอก
ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่าลูก เพื่อ
30,000
ไฟไม้ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
ไปแถวบ้าน
เห็นไปโฮมใช่แน่มันหนาว
27 28ได้แล้วตัวหนึ่งเนี่ยคือ
พี่น้องเอ้ย <coughs> เอามีแต่ ประตูเนาะจับกล้องให้นี่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ เจ้า เนาะ สบายดีตอนมืดๆเนาะพี่น้องเนาะมันนี่ค่ำมืดไวดีหรอ เจ้า
ไม่ได้แล้วก็เอาไป
อันใช่จักมือพ่อนี่3 มื้อ โดยพี่น้องเอ้ยงามเนาะ
ว่าจะไปบ่มองเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
คงเพิ่นเว้าผมบ่จัก
โดย
ไปเถอะ
งามงามงามพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ งามบ่งามก็แล้วแต่เราแล้วเฮ็ดให้ลูกสาวเราพี่น้องเอ้ย
ว่าจะ
เราบ่อยากเฮ็ดลูกสาวเรางามก็ สุดแล้วแต่แล้วเนาะ
หมด เองก็เห็นระยะนะว่านะ
<laughs> สุดกำลังแม่นบ่ พี่น้องเอ้ย
ลงมาลูกหนาว
คักๆๆซำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้มันจอ
เอารถไผจะไป คนในบ้านบ่
คนในบ้าน
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยมานั่งพี่ก็ได้พอมันคือห่างเหินกันบัดใดบัดหนึ่งเสร็จเนาะ พี่น้องเอ้ยอ่ะมานั่งน้ำกัน
มากลางนี่หน่อย
สักหน่อยหนาวบ่อยละ
เอา
โอ้หนาวแล้ว
นี่ นั่ง
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ หนาว ถ้าได้อาบน้ำช่ำจัง
อาบแล้ว
เอาแล้วบ่
อาบอยู่บ้าน
ตัวฮดเขาคือตูนคือหยังแถวบ้านนี่ฮึ
โอ้เลี้ยว
เฮ้ย
ใช่ประตูนะลูก
นี่บ่ตูนให้เราเห็นอยู่ฮด
ยับเขาเองนี่ มุมกล้องบ่ได้
มาใกล้กันก็ได้กอดกันรถมันจังอุ่น
โอ้ยจะได้อุ่นๆนะนะ
เออ
โดย
โอ้ยใกล้บนโพสต์ตัว
บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะ บัดเฮือนเจ้าผัดอยู่ไสแต่เฮือนแท้ๆเจ้า
อยู่ไหนคนนี้
อยู่ในพุ่นเฮือนกกเฮือนเข้าเนาะ
อยู่คนแล้ว
อันนี้ก็เฮือนลูกเจ้าบ่
ลูก
อันนั้นก็ลูก
บ่หลาน
หลาน โอ
หลานมันอยู่ดิน้แต่พ่อแต่แม่คนนี้หรือออกมาอยู่ปันกันอยู่กันนะ
ไผเฮ็ดให้กำลัง
เขาเอง
ชงหยังเนาะ
จังหวะ
หาก็เห็น
เขาเห็นมันที่กรุงเทพบ่จักผมเขาอยู่ที่พุ่นได้ลูกเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนชงหยังบุนะ
อ๋อเขายังที่ออกมาอีแล้วทางหน้านี่มันเมื่อนี่แหละ คงกินลังต่ำเลย
ชงต่างประเทศได้นี่เนาะ
จังหวะ แม่นแล้วลูกคนอยู่ที่พุ่นเด้ทำงานที่พุ่นได้
ชงต่างประเทศ
โยมชงต่างประเทศได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเห็นแต่พุ่นแล้วแหละ เขามาให้พอเฮ็ดให้
โดยพี่น้องเอ้ย ทั้งลุงเฮิมมีมาแจ้งอย่างเพิ่มเติมอยู่บ่เอ้ย
เพิ่นบอกว่าบ่มีหมด
เดี๋ยว บ่มีแล้ว
โดย
โอเคแต่พี่น้องเอ้ยบ่มีก็
เพิ่นว่าหมดงบแล้วอ่ะ
ทางบ่เตียงก็เบิดงบแล้วพี่น้องเอ้ยเบิดเท่านี้มีแต่วงกบนี่เบิดแล้วเบิดเท่านี้พี่น้องเบิดแล้วบ่มีทางบ่เตียงก็บาด
มันบ่
มีแต่จบเท่านี้เนาะถ้ามันมีมาใหม่ก็จังว่ากันดิ
โดย
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้
หมดบัดนี้เนาะมีแต่คงใหม่
เบิดแล้ว ถ้ามีผู้ใดเพิ่มเติมมาอีกก็จังว่ากัน แต่ว่าตอนนี้บ่มีแล้วพี่น้องเนาะอย่างน้อยก็ซื้อบล็อกซื้อหยังมาก่อให้เราก็ยังใครอยู่
ก็
แม่นพี่น้อง
เอาตัวนี้มาแล้วมันก็เลยไปก่อพร้อมแล้วมันเลย
เอามาไว้นี่แหละเพราะว่าเงินที่เหลือจากนั่นแหละเอามาไว้พี่น้องซื้อมาไว้ดีกว่า
อันนั้นแหละจังว่า
สิเอาเงินไว้นั่นซื่อเนาะ <coughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยกับเงินที่เหลือที่จงไว้ให้สร้างเพิ่นนั่นแหละเนาะที่เว้ากับแม่น้องเบิ้ลนั่นแหละพี่น้องเอ้ย จงไว้ให้ทางสร้างเพิ่น พี่น้องเอ้ยเนาะปึ๊บ <coughs> เลย1 2 3 4 5 ล้านอ่ะพอได้ นับเบิ่งเด้อ <laughs> <coughs> บ่นับบ่โอเคเนาะ
ครบแล้ว
พี่น้องเอ้ยแล้วก็เบิดเพราะว่า งบเพิ่นฝากมันแต่กี้เพิ่นแหละซื้ออันน่ะ ไม้แล้วก็สังกะสีพี่น้องเอ้ย วงกบ ถ้ามีผู้ใด เพิ่มเติมมาจังใดก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยบัดนี้
จังว่าไหม
เนาะ เบิดแล้วก็เอาไปทีละคืบทีละค้านทีละหน่อยเนาะ
บ่ว่าเตียงขอถามในบัตรค่าไฟแม่ตู้เด้
ฮะ
ค่าไฟแม่ตู้ลุงเหิมบ่ให้
ค่าไฟมีตู้
โดยโตเพิ่นกบไม้นี่แหละเฮ็ดเฮือนนี่เด้แม่ตู้หลังนี่เด้
โต มาตัดมาเพียงอยู่
บ่จักแล้วไผเป็นคนคุยซะ
ลุงเหิมบ่มื้อน่ะ
ฮะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ได้เท่าใดค่าไฟ
จักแล้วแต่ว่าบ่เป็นหยังดอกกับมันน่ะกับน้องสิให้อะไรเอ้ยสิให้
อ๋อบ่
แต่เป็นลูกเฮิม
ลุงเหิมบ่
อ๋อบ่เพราะว่าถามเบิ่งลุงเฮิมก่อนก็ได้
หรือ โดย บ่น่ะก็สิให้ดอกว่า
แล้วเอาเท่าไรเฮาจ่ายให้ก็ได้บ่เป็นหยังเอื้อยบ่มีก็
จังได๋ เฮือนหลังนะหาเพิ่นให้100,000
จังว่า เข้าใจเองตรงเขา
ตอนเขาพอตู้กบไม้ครับอันนี้ได้เฮ็ด
ใช่เห็นวันเลย
เอาก็หลังคาขึ้นกับอันนี้
อ๋อเพราะว่าเฮาอันน่ะบ่ได้คุยตัวไฟนี่เฮาบ่ฮู้นำอีหลี
บ่เพราะว่าวันที่10 ก็เพิ่นสิมาเก็บ
แม่น
บ่เป็นหยังเอาเดี๋ยวเฮาเอาเงินเฮาจ่ายให้ก็ได้บ่เป็นหยัง
นะเราก็บ่มี
<coughs> พี่น้องเอาแสนหนึ่งเนาะให้แล้ว 100,000โอเค
โดยขอบใจเด้อ โดย
ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ฝากให้ทั้งเอื้อยขอบมุกขอบใจอันผู้ใหญ่เพิ่นเด้ออ้ายใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยคือเก่าหั่นแหละ
โดย
ผู้ที่ซื้อไม้กับซื้อสังกะสีให้เจ้าแหละก็
โดย
เบิดเท่านี้งบเพิ่นบัดนี้เบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ฟังรอบใหม่ไปแล้วเนาะนี่แหละ
โดย
ขอขอบมกขอบใจเนาะเมื่อลูก
อ่ะ โดย
ขอขอบมกขอบใจเด้อ พ่อใหญ่ใจดีที่มีเมตตา ที่ฝากเงินฝากคำมาสร้างเฮือนของครอบครัวแม่น้องเบิ้ลความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้ร่ำรวยเมื่อนาขอให้ได้ช่วยชูผู้ชูคนที่ทุกข์ยากปากหมอง
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณ คิดทองให้ได้ทองคิดเงินให้ได้เงิน ขอขอบมกขอบใจสบายดี
โดยสาธุอ่ะเดี๋ยวขอ
เจ้า
อันถ่ายรูปจับเงินถ่ายรูปน้ำกับพ่อคนนี้พี่น้องเนาะ
เจ้า
มาประตูนถ่ายรูปมันนี้รับตุนเด้อ อ่ะพ่อ
หนึ่งสองสาม
โอเค โอเคพี่น้องเนาะ โอ้ยสัตว์คำไว้เนาะ
เออ
ไปซะทั้งลูกก็ขอตัวกลับก่อนเด้อพ่อเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เลยขอบใจเด้อบ่าวเตียงสบายดีเด้อบ่าวตุน
ขอบใจหลายๆทั้งพ่อน้องเบิ้ล พ่อชื่อว่าจังไดกันยังบ่ได้เคยเจอกันจักเทื่อ
โกหก
ฮะ
โกก
ชื่อโก้โอ
เออแม่นเลย้
อายุจักปีแล้วเจ้า
โอ้จักว่าเลยเด้อ
จำบ่ได้บ่
บ่ได้ จักบ่มีเลยเออ
ฮะ
50ปลาย40 ปลาย50นี่จะ
โดย โอ้มันก็ฮอดแล้ว 50เนาะเอื้อยเพิ่นยัง30ปลายเลยเป็นลูกก็ได้บ่
ฮอดแล้ว เออ ผู้นั้นก็ให้
ฮอดอยู่แล้วนะ
ฮอดแล้วแหละ50ปลาย
โอเคไปซะนะโดยบัดนี้มีแต่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ย
อ้าวสบายดี
ยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งหาแนวกินมาฝากมาทอดกันพี่น้องเอ้ย <coughs> พี่น้องเอ้ยเอ้าอีละ
อันลูก
นี่แนวกินก็ชามถุงบ่ไงเดี๋ยวแบ่งให้ประตูนำนี่เด้อ
โดยขอบใจเด้อแม่ลูก โดยแม่ลูก
พี่น้องเอ้ย <coughs> เอาขนมเจ้านี่
แม่ลูกขอบใจเด้อ
โดย พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ทำมือตื่นตาเลยไปละบ่าวกลับมาเด้อ
โดยแม่ลูกขอบใจเด้อแม่ให้เดินทางปลอดภัยเด้อลูกโดยสบายดีบ่เตียงสบายดีบ่ตูน
โด ยสบายดีเด้อเด้อ โด ย ไปกลับป่าก่อนพี่น้องเอ้ยมันมืดแล้วบัดนี้เราบ่อยากเห็นหน้ากัน
โดย
มา
โดยขอบใจเด้อ
ไปกลับป่าเด้อพ่อเด้อโดยพี่น้องเอ้ย ไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้ ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางย่าใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ พี่น้องเอ้ยจำนวน 50,000แต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บ่เตียงซื้อสังกะสีก็เบิดไป2ซื้อไม้อีกพี่น้องเอ้ยก็เบิดไป2แล้วก็เหลืออีก10,000ก็ ซื้อวงกบหัน <coughs> พี่น้องเอ้ย 2,000 กว่าบาทเนาะแล้วก็มาแลกเป็นเงินกีบให้ทางชาวพ่อเพิ่น5 ล้านกีบ เบิดจบเลยพี่น้องเอ้ยบาทนี้ก็ บ่มีแล้วทางงบเพื่อนแม่น้องเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากสมทบหรือว่าอยากซอยเราต่อก็ขอบบุญขอบคุณล่วงหน้าหรือว่ายินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเนาะสำหรับวันนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนเนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบและก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้อง